ทำความรู้จักซูนึง สนามสอบวัดอนาคตของหนุ่มสาวเกาหลีใต้ที่รัฐบาลให้ความสำคัญ ห้ามเครื่องบินขึ้น วางตำรวจคุมเข้ม ทำไมถึงทำเช่นนั้น ข่าวสดรีแคปจะเล่าให้ฟังค่ะ การเข้าศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาสำหรับเยาวชนถือเป็นก้าวสำคัญของชีวิตค่ะเหล่านักเรียนที่พร่ำอ่านหนังสือมาอย่างยาวนานเนี่ยก็คงไม่อยากให้เกิดเหตุผิดพลาด ไม่ว่าจะด้วยประการใดทั้งสิ้นดังเช่นการสอบเข้ามหาวิทยาลัยของนักเรียนในประเทศเกาหลีใต้ หรือที่รู้จักกันว่าการสอบซูนึง ซึ่งมักจะจัดสอบในช่วงเดือนพฤศจิกายนของทุกปี ปีละ1ครั้งเท่านั้น โดยผู้เข้าสอบนะคะต่างมีความกดดันสูงค่ะ ด้วยหวังว่าจะได้เข้าเรียนในสถาบันชั้นนำซึ่งครั้งล่าสุดจัดสอบเมื่อวันที่ 14 พฤศจิกายน 2567 มีนักเรียนลงทะเบียนเข้าสอบจำนวน 522,670 คน โดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะจำนวน 1,256 นายดูแลสถานที่สอบทั้ง 1,279 แห่งใน 17 เมืองทั่วประเทศการสอบซูนึงประกอบด้วย 5 วิชาค่ะ ได้แก่ภาษาเกาหลี คณิตศาสตร์ ภาษาอังกฤษ ประวัติศาสตร์เกาหลี และสังคมศึกษา หรือว่าวิทยาศาสตร์ สำหรับตารางการสอบนั้นนะคะ ค่อนข้างเข้มงวด ผู้เข้าสอบจะใช้เวลาสอบประมาณ 80-107 นาทีต่อวิชา และมีเวลาพักสั้นๆ ระหว่างเปลี่ยนวิชาประมาณ 20 นาที พักรับประทานอาหารกลางวัน 50 นาที และเพื่อควบคุมเสียงรบกวนระหว่างการสอบช่วงที่เป็นการฟัง ทางเกาหลีใต้นะคะ ไม่อนุญาตให้เครื่องบินทุกลำขึ้นบินและลงจอดในเวลาดังกล่าว เป็นเวลาประมาณ 35 นาทีค่ะ ยกเว้นในสถานการณ์ฉุกเฉินจะต้องบินที่น่านฟ้าระดับความสูง 3 กิโลเมตร หรือว่าสูงกว่าในช่วงเวลาที่จำกัด ทำให้หลายเที่ยวบินนะคะ ต้องมีการปรับเปลี่ยนการบินหรือแม้แต่การฝึกซ้อมทางทหารก็ต้องงดเว้นไปก่อนค่ะ หรือห้ามฝึกซ้อมที่มีเสียงดัง ซึ่งรวมถึงไซต์งานก่อสร้างถูกสั่งให้หยุดชั่วคราว รถบรรทุกขนาดใหญ่นะคะ ห้ามไม่ให้สัญจรใกล้สนามสอบทั่วประเทศขณะที่ชั่วโมงเร่งด่วนในตอนเช้านะคะสำหรับการให้บริการรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงโซลจะขยายเวลาให้บริการไวขึ้น เพื่อให้ผู้เข้าสอบไปถึงศูนย์สอบได้ทันเวลา ซึ่งการสอบเนี่ยจะเริ่มขึ้นในเวลา 8:10 น.และปรับปรุงการให้บริการรถโดยสารประจำทางด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ รถตำรวจและเจ้าหน้าที่ของรัฐในระดับภูมิภาค ก็ได้เตรียมตัวเพื่อช่วยเหลือนักเรียนที่มาสายให้ไปถึงสถานที่สอบได้ตรงเวลา ขณะที่รัฐบาลได้กำหนดให้หน่วยงานต่างๆในกรุงโซลเริ่มทำงานช้ากว่าปกติ 1 ชั่วโมง เป็นเวลา 10 นาฬิกาค่ะ เพื่อลดปัญหาจราจร เช่นเดียวกับตลาดหลักทรัพย์เกาหลีใต้ และตลาดแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศที่จะเปิดช้าไป 1 ชั่วโมงซึ่งความเข้มงวดนี้เป็นที่กล่าวถึงในทั่วโลก โดยรัฐมนตรีกระทรวงศึกษาธิการของเกาหลีใต้เคยให้สัมภาษณ์ค่ะว่า ทุกฝ่ายพยายามเต็มที่เพื่อให้แน่ใจว่าการสอบจะมีสภาพแวดล้อมที่ปลอดภัย และพร้อมสำหรับนักเรียน จากมาตรการต่างๆที่ออกมาก็เพื่อให้เด็กมีสมาธิในการสอบมากที่สุด สะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลให้ความสำคัญกับการศึกษาของเด็กจริงๆค่ะ ก่อนจะจากกันไปข่าวสดชวนทุกคนมาอ่านเพลินเดินฟังเล่นไปกับ Knowledge Fest เทศกาลอ่านเต็มอิ่ม 2025 จับมือกับเทศกาลดนตรีกรุงเทพ โดยกิจกรรมไฮไลท์ที่ไม่ควรพลาดนะคะ ก็คือ Talk เสวนาสุดพีคจัดเต็มสาระความรู้จากผู้เชี่ยวชาญมาเสิร์ฟให้ถึงที่ พาเดินทัวร์เปิดมุมลับพระนครพร้อมฟังเกร็ดน่ารู้ และ Book Club รวมพลนักอ่าน แถมยังมีกิจกรรมเวิร์กช็อปสร้างสรรค์ความรู้อีกมากมายเลยค่ะ พร้อมร่วมดื่มด่ำดนตรีเพราะๆในบรรยากาศสุดร่มรื่นกลางย่านพระนคร วันที่ 8-9 มีนาคมนี้ตั้งแต่เวลา 12 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาที่มิวเซียมสยาม แล้วมาเจอกันนะคะ ข่าวสดrecap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 22 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไว กับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ